นะครับผมขอ buy ทองคำครับ ใครจะ buy ทองคำตามผม buy ได้ครับนะฮะเรามาวิเคราะห์กันจัดๆแล้วก็เทรดกันแบบชัดเจนแบบนี้เลย
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกำไรนะครับ การเทรดตามสัญญาณการเทรดหรือ Signal ในกลุ่ม VIP ของ fxsociety นะครับ ต้องบอกว่าเป็น Signal ที่ win rate ค่อนข้างสูงนะครับ ส่งสัญญาณตลอดทั้งวันเลยนะครับ ในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเทรด แล้วก็มีการส่งสัญญาณการเทรดในแต่ละคู่เงิน แล้วก็ทองคำนะครับ ให้เราสามารถเทรดตามได้เลยง่าย ๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาวิเคราะห์กราฟเอง หรือวิเคราะห์กราฟไม่เก่งนั่นเองนะครับ ก็จะมีอาจารย์นะครับที่จะคอยให้คำปรึกษาแนะนำแล้วก็ส่งสัญญาณการเทรดให้ในแต่ละคู่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ได้กำไรจริงๆนะครับ ใครสนใจก็ทักที่ ไลน์ at fxsociety ได้เลยครับ